ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้ มาเยี่ยมมาเยียนพี่ชายเรา ปลูกอินทผลัม แล้วก็ปลูกทุเรียนอยู่จังหวัดขอนแก่นนี่โอ้ได้ผลได้นี่เนาะ ได้ผลต้นนี่ประมาณปีหนึงแม่นบ่อ้าย
9 เดือน
9 เดือนนี่9 เดือนครับปลูกเป็นฝาแฝดพร้อมไหมโอ้สูตรแบบใดเนาะปลูกฝาแฝด เอา ปลูกคู่ฝาแฝดจังยั่งแม่นบ่พุ่นน่ะทั้งบนอินทผลัม ออกฤดูนี่ขายอยู่ข้างทางถนน เหล่านาดีมาพะยืนนี่โอ้ยหวานแซ่บเอาท่านผู้ชมเอ้ย เที่ยวซื้อเรื่อยอยู่ซื้ออยู่ข้างทางมันของเฮาบ่
แม่นครับผมอยู่ข้างทางหมองนาปากสวนเด้
เออก็ซื้อ เออซื้ออยู่ข้างทางล่ะ โอ้แซ่บๆพุ่นน่ะป๊าดโฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันสิได้ผลเด้
ก็คิดว่าสิพยายามให้มันได้ผล
บักทุเรียน สันทว่า9 เดือนนี่นั่น
อันนี้9 เดือน
ติดหมองกอไผ่นั่นเสียวดินลงแม่นบ่
แม่น
เอาได้เดี๋ยวเสียวดินหินภูเขามาให้เป็นทุเรียนภูเขาไฟเลย โอ้ได้ผลได้ผล พุ่นน่ะ อันนี้ได้ผลแล้วได้ขายซุปี ได้ปีละห้อยหลายอยู่นั่นล่ะเพราะว่ามันออกหลายก็ได้หลาย โลละ400 500เนาะ อินทผลัมพุ่นน่ะสวน เป็นเฒ่าแก่สวนทุเรียนเซาคุมลงกิจการโรงแรมแล้วเอา เฒ่าแก่ใหญ่เฮา สุดยอดสุดยอด โอ้ปลูกเอามันได้ผลอีหลีตัวขอนแก่นก็สิได้เด้นี่ ได้อยู่ คันเป็นรุ่นนี้ แต่ว่าสูตรแบบใดคือปลูกฝาแฝดมันยังอยู่ติ
ก็เพื่อ โอกาสรอด แต่ว่าเขาบอกว่าขันมันเขาปลูกไอ้ต้นคูนี่
ครับ
มันสิได้ผลผลิต เกิดหาเขาแบกต้นหนึ่ง10 หน่วยเขาก็บ่ต้องแบก10
ครับ
หน่วย เขาก็แบกต้นละ7 หน่วยสองต้นก็14 หน่วย
โอ
มันสิหลาย้ได้หลายกว่าต้นเดียว
คือว่าเราศึกษาแล้ว
ครับผมก็
ศึกษาคักแล้ว
ดี
แต่มันเป็นอาจารย์นี่มันแตกฉานเด้เอา
<laughs> เพิ่งเฮ็ดดีละลองเบิ่ง
แต่ว่าอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเด้อินทผลัมนี่
อินทผลัมออกผลแล้ว
คือว่าได้ขายทุกปี
กำลังออกผลผลิต
ทั้งหมดมันได้จักปีแล้วนี่อินทผลัมนี่
อินทผลัมนี่ได้ขาย3 ปีแล้ว
3 ปีแต่ว่าบ่ปลูกจักปี
ปลูก7 ปีแล้ว
7 ปีเนาะ นี่ลูกออกผลมานี่ก็ขุดหน่อไว้แต่ขายพร้อมพันธุ์งามแซ่บอยู่
บาฮีกับอัมเอสดาฮาน
บาฮีว่าติ
ครับอัมเอสดาฮาน
โอ้ย
ทุเรียนน้อยเสริมนิดนี่ก็มี
เนี่ยเออทุเรียนผมว่าสิโอ้สิได้ผมรู้สูตรแล้วบัดนี้สิได้ไปปลูก แต่ว่าปลูกสิปลูกไว้แต่ ว่าให้คนเงิดมันบ่ตายนี่นะ
อันนี้นะน้ำดำ
น้ำดำติ
น้ำดำ หมอนทอง
โอ้ หมอนทอง
หมอนทองน้ำดำ
เฮ้ย ได้
มูซังคิงก็มี
เด้
มูซังคิงอยู่ข้างล่างก็มีอยู่ข้างเทิงก็มี
เอ้าบักทุเรียนมัน บ่แม่นพันธุ์เดียวกันหมดติ
อุ้ยบ่มีหลายสายพันธุ์เนาะมีก้านยาวมี
ก้านยาวรู้จักอยู่แต่ว่า
มีมูซังคิงมีหนามดำ
ครับ
มีพวก ตระกูลกบตระกูลกบก็มีกบชายน้ำกบพิกุลพวกนี้ก็มี
โอ้แสดงว่าศึกษา
มีหลายสายพันธุ์
ผมเคยซื้ออันก้านยาวซื้อบ่ได้เขาว่าหน่วยละเป็นหมื่นเป็นแสน
โอ้ย
ผมก็ซื้อแต่ซุมมันนี่ละ
น้อยตึกๆ
หน่วยละ1,000 กว่าบาทนี่ละ
ส่วนใหญ่มันอยู่ในแถวในเขตตรงอยู่ในเขต
เขาว่าเมืองนนท์มันแพงไหมเออเมืองนนท์มันแพงไหม
นนท์มันจะแพง
ครับ
เพราะว่ามันมี น้ำอันนี้เป็นน้ำดำ อันนี้น้ำดำเพิ่งมาปลูกได้2
เนี่ย
เดือนกว่า
เนี่ย
แม่นครับ
โอ้
บ่ได้งาม
หูสูตรแล้วหูสูตรแล้วเอา ท่านผู้ชมเว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องมื้อนี้มา เยี่ยมสวนอินทผลัมทั้งมีบักทุเรียนพร้อม อยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถ้าได้บ่ต้องไปกินฮอด ภูเขาไฟบัดนี้มากินอยู่ขอนแก่นเฮานี่ อ๋อสวัสดีครับผม